สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างน้ำผึ้งกันนะคะ แต่จะมองในมุมที่ลึกขึ้นหน่อย โดยอิงจากข้อมูลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เลยค่ะ เราอยากจะทำความเข้าใจกันว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่ของหวานจากธรรมชาติยังไงนะคะ วิทยาศาสตร์มองประโยชน์ต่อสุขภาพของมันว่ายังไงบ้าง อย่างเรื่องที่ว่าน้ำผึ้งมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย หรือที่ว่ากันว่าช่วยเรื่องแผลหายเร็วขึ้นเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะ
ครับ จริงๆ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือกลไกข้างในน้ำผึ้งนะครับ มันค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ให้ประโยชน์หลายด้านเลย ไม่ใช่แค่แบบความเชื่อเก่าๆ แต่มีงานวิจัยรองรับจริง ๆ ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มที่ประเด็นฮิตเลยดีกว่า เรื่องฤทธิ์ต้านแบคทีเรียค่ะ มันทำงานยังไงคะถึงได้ผลดีขนาดนั้น
คือมันเหมือนกับว่าน้ำผึ้งสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรกับแบคทีเรียมากๆ ครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องแรงดันออสโมติก น้ำผึ้งเข้มข้นมาก มันจะดึงน้ำออกจากเซลล์แบคทีเรียโดยตรงเลยเหมือนทำให้เซลล์มันเหี่ยวแห้งไปครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังมีความเป็นกรดอ่อนๆด้วยนะครับ บวกกับมันค่อยๆ ปล่อยสารตัวหนึ่งคือไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ในปริมาณน้อยๆ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นยาฆ่าเชื้ออ่อนๆ ตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม แค่นี้ก็ดูเหมือนแบคทีเรียจะอยู่ยากแล้วนะคะ
ยังมีอีกครับ อันนี้สำคัญเลย คือสารประกอบฟีนอลิก ที่อยู่ในน้ำผึ้ง โดยเฉพาะตัวที่เด่นมากๆ ชื่อเมทิลไกลออกไซด์หรือ MGO ที่เราจะเจอเยอะๆ ในน้ำผึ้งบางชนิด เช่น น้ำผึ้งมานูก้า
อ๋อ มานูก้าที่มาจากนิวซีแลนด์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่ง MGO นี่แหละครับ ที่มีฤทธิ์แรงพอจะยับยั้งแบคทีเรียได้หลายชนิดเลย รวมถึงพวกที่ดื้อยาปฏิชีวนะมาก ๆ อย่าง MRSA ที่เป็น superbug
โห ไม่น่าเชื่อจากของหวานกลายเป็นอาวุธสู้เชื้อดื้อยาได้เลยนะคะ แล้วเรื่องการสมานแผลล่ะคะ มันเชื่อมโยงกันยังไง
ครับ กลไกต้านแบคทีเรียที่ว่ามาก็มีส่วนสำคัญเลย คือช่วยป้องกันไม่ให้แผลติดเชื้อ หรือกำจัดเชื้อที่มีอยู่ แต่น้ำผึ้งทำมากกว่านั้นอีกครับ มันช่วยลดการอักเสบบริเวณแผล แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ด้วย
อืม เหมือนดูแลแผลแบบครบวงจรเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับทำให้แผลหายเร็วขึ้น คุณภาพแผลก็ดีขึ้นด้วยครับ
นอกจากเรื่องแบคทีเรียกับแผลแล้ว มีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมคะ เห็นในข้อมูลพูดถึงเรื่องอื่น ๆ ด้วย
มีครับ น้ำผึ้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ พวกฟลาโวนอยด์กรดฟีนอลิกต่างๆ ก็ช่วยปกป้องเซลล์เรา แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจว่าอาจจะช่วยปรับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้ด้วย อีกอย่างคือทำหน้าที่คล้ายๆ prebiotics คือเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้เราครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องฤทธิ์ต้านไวรัส ต้านเชื้อรา ก็พอมีรายงานอยู่บ้าง แต่ที่เด่นชัดมีงานวิจัยเยอะๆ ก็คือเรื่องแบคทีเรียกับแผลนี่แหละครับ
ฟังดูมีประโยชน์หลากหลายจริง ๆ ค่ะ แล้วในแง่การนำไปใช้จริง ๆ ล่ะคะ มีตัวอย่างที่ใช้กันชัดเจนไหม
มีครับ มีการใช้ในทางการแพทย์จริง ๆ นะครับ คือน้ำผึ้งเกรดการแพทย์ medical grade honey อันเนี้ยเขาจะควบคุมคุณภาพฆ่าเชื้อมาแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่แบบที่เราซื้อตามซูเปอร์ทั่วไป
ใช่ครับ อันนั้นจะใช้สำหรับทำแผลโดยตรงเลย เช่น แผลผ่าตัด แผลกดทับ หรือแผลเบาหวาน ส่วนการใช้ทั่วไปที่คนจะคุ้นเคยกันก็คือบรรเทาอาการไอ เจ็บคอ อันนี้ก็พอช่วยได้นะครับ แต่ต้องย้ำมากๆนะครับว่าห้ามใช้ในเด็กที่อายุต่ำกว่า 1 ขวบเด็ดขาด อันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวจะบอกเหตุผลอีกที
ค่ะค่ะสำคัญมากเลยนะคะเรื่องนี้
ครับ แล้วก็อาจจะมีประยุกต์ใช้กับปัญหาผิวหนังบ้าง เช่นเรื่องสิว ผิวอักเสบ แต่ก็อาจจะต้องดูเป็นกรณีไปครับ
แต่มีคำถามหนึ่งค่ะ คือสุดท้ายแล้วน้ำผึ้งมันก็คือน้ำตาลใช่ไหมคะ แล้วคนเป็นเบาหวานล่ะคะ ใช้ได้จริงเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ อันนี้ต้องระวังเลย คือแม้ว่าน้ำผึ้งจะมีค่าดัชนีน้ำตาลหรือ GI ต่ำกว่าน้ำตาลทราย คือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นช้ากว่าก็จริง แต่ต้องไม่ลืมว่าส่วนประกอบหลักมันก็ยังเป็นน้ำตาลอยู่ดี โดยเฉพาะฟรุกโตสที่มีเยอะ
อืม
ดังนั้นผู้ป่วยเบาหวานต้องระมัดระวังมากๆครับ ควรใช้ในปริมาณจำกัดจริง ๆ และก็ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนเสมอเลยครับ ไม่ควรคิดว่าใช้แทนน้ำตาลได้สบายๆนะครับ
สรุปก็คือน้ำผึ้งนี่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่สารให้ความหวานธรรมดา แต่เป็นสารธรรมชาติที่มีกลไกน่าสนใจ มีประโยชน์ทางการแพทย์ที่วิทยาศาสตร์ก็ยอมรับหลายด้านเลยค่ะ
ถูกต้องครับ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำกันอีกทีคือ ข้อควรระวังนะครับ ข้อแรกสำคัญที่สุด ห้ามเด็ดขาดในทารกอายุต่ำกว่า 1 ปี เพราะในน้ำผึ้งอาจจะมีสปอร์ของแบคทีเรียตัวหนึ่ง ชื่อ Clostridium botulinum
อ๋อ ตัวที่ทำให้เกิดโรคโบทูลิซึมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผู้ใหญ่ไม่เป็นไร แต่ลำไส้ทารกยังพัฒนาไม่เต็มที่ สปอร์นี้มันเข้าไปโตและสร้างสารพิษร้ายแรงได้ อันตรายมากครับ
ค่ะ ต้องจำไว้เลย
ข้อ 2 คือคนที่แพ้เกสรดอกไม้หรือแพ้ผลิตภัณฑ์จากผึ้งก็ควรเลี่ยงนะครับ ข้อ 3 ก็เรื่องเบาหวานที่เราคุยกันไป แล้วก็สุดท้ายถ้าจะใช้เพื่อหวังผลรักษาจริง ๆ เช่น แผลติดเชื้อ ก็ควรเลือกน้ำผึ้งที่มีคุณภาพน่าเชื่อถือ อย่างน้ำผึ้งมานูกาก็อาจจะดูค่า UMF ที่บ่งบอกระดับ MGO ควรจะ 10 plus ขึ้นไป
อืม
และแน่นอนครับ ถ้ามีปัญหาสุขภาพรุนแรง ยังไงก็ต้องปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอครับ
ชัดเจนเลยค่ะเรื่องข้อควรระวัง พอได้ฟังเรื่องความซับซ้อน เรื่องหลักการทางวิทยาศาสตร์เบื้องหลังน้ำผึ้งแบบนี้แล้วก็อดคิดต่อไม่ได้นะคะว่ายังมีสมุนไพรหรือภูมิปัญญาพื้นบ้านอื่น ๆ อีกมากน้อยแค่ไหนที่อาจจะมีศักยภาพดีๆ ซ่อนอยู่ รอให้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เข้ามาศึกษา มายืนยันคุณประโยชน์เหมือนที่เราคุยกันเรื่องน้ำผึ้งวันนี้ ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้เก็บไปคิดกันต่อได้นะคะ